เดี๋ยวเราจะมาดูค่ายนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นระดับ top ของประเทศไทยอยู่แล้วค่ายนี้นะครับใครไม่รู้จักก็บ้าแล้วนะฮะ ก็คือ YAMAHA เองวันนี้ YAMAHA ก็นะครับมีการจัดบูธจัดที่ว่า เอารถเนี่ยมานะครับภายที่บูธเนี่ยมีความหลากหลายมากมายตอนนี้เอาตัวนี้ก่อนเลยว่าอยู่ใกล้ๆโอ้โหเป็นไงฮะดูเรื่องของสีสันครับ ตัวนี้เป็นสีเหลือบนะครับสีเหลือบลุงด้วยสติกเกอร์นะเป็นการ wrap สติกเกอร์ ตัวนี้เป็น วาย เอส อาร์ สาม ซึ่งเป็นตัวแต่งพิเศษนะครับแต่งโชว์ในงานมั้งเถอะไม่ได้แต่งขายนะครับมันจะเป็นในเรื่องของชุด คาลิปเปอร์ต่างๆนะฮะในเรื่องของชุดปั๊มเบรกนะครับสีสันที่บอกไปอันนี้เป็นตัวแต่งสำหรับโชว์ภายในงานเป็นการโชว์ไอเดีย นะครับสำหรับอาสาที่เป็นรถสปอร์ต อ่านะครับ อันนี้จะตัว standard นะครับสี standard ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งเป็นสีน้ำเงินที่มี ความมันเกล็ดเพชรเนี่ยนะครับเป็นเกล็ดมุกเอ่อเรียกว่าเป็น lucite นะครับตัวนี้ก็เป็นเขาบอกเป็นตัวที่อยู่ใน R Series
อันนี้เรา
อ่า
ทดสอบไปแล้ว YouTube มี
อ่าอันนี้สามารถไปชม YouTube ได้ครับสำหรับไปที่ทดสอบมาแล้วนะครับเอาละ ต่อกันด้วยรถ automatic ยอดนิยม อ่าสไตล์ของสปอร์ตนั่นคือ YAMAHA Aerox นะ YAMAHA Aerox ก็จะเป็นรถสไตล์ของสปอร์ตนะครับขับขี่ง่ายสบายๆ นะเทคโนโลยีเครื่องยนต์แบบ Blue Core นะครับวาล์ว วี วี เอ วาล์วแปรผันดีไซน์สวยงามทรงสปอร์ต อ่า แล้วก็ ประกันชั้นหนึ่งสองอันนี้มันรถยนต์นะฮะ อันนี้ก็คือขยับขึ้นมาหน่อยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ X-Max สามร้อย นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถ automatic ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่วัยรุ่นให้ความสนใจแล้วก็เรียกว่า ได้รับความสนใจไปทั่วประเทศเลยดีกว่านะครับ นี่การดีไซน์ของในเรื่องของ shape ต่างๆนะครับไฟหน้าที่มีความโฉบเฉี่ยวคมดุดันตัวนี้เป็นสีด้านนะครับตัวนี้เป็นสีด้าน อ่าซึ่งตัวนี้เป็นสีด้านนะครับ มีความสวยงามในอีกรูปแบบหนึ่งไม่ใช่สีมันอ่าแต่ว่ามีการผสมผสานกับสีเงา นะฮะ ตัวนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเช่นเดียวกันนะครับที่ ได้รับความนิยมก็คือ N-Max ใหม่นะครับเป็นตัวที่นี่ New นะครับซึ่งเราก็ไปทดสอบขับขี่มาแล้วเช่นเดียวกัน การดีไซน์ของมันก็เป็นรถที่ใช้งานง่ายคล่องตัวขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป นะครับดูจาก shape ข้างหน้านะครับที่มีการแยกไฟเป็นสองโคมข้างใน อ่านะครับมีความโขบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากยิ่งขึ้น อ่ะมาดูรถเกียร์กันบ้างในส่วนของ YAMAHA นะครับก็ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น Sport Heritage นะ เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ตัวนี้เราก็ไป test มาแล้วเช่นเดียวกันสนาม Thailand Circuit เลยนะครับที่นั้นที่เราไปกันเป็น Sport Heritage ที่มีความลงตัวความคลาสสิกผสมกับ ความ modern ของเทคโนโลยียุคใหม่เข้าไป นะครับในเรื่องของว่าจะเป็นมาตรวัดที่เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เครื่องยนต์ที่มีเทคโนโลยีในเรื่องของใช้ slipper clutch ต่างๆนะครับ การดีไซน์ที่ เป็นสไตล์ของอย่างที่บอกเป็น Sport Heritage เป็นคลาสสิกนะครับ ในส่วนของเวอร์ชั่นในระดับที่เป็น Naked Bike ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ต้องมาคันนี้ครับ นี่กับ YAMAHA เอ็ม ที สิบห้า ตัวนี้ต้องบอกว่า ในเรื่องของสรีระในเรื่องของรูปทรงในเรื่องของสีสันมันเป็นอะไรที่โดดเด่นมาก เออเห็นไหมครับดูการดีไซน์ออกแบบครับ Naked Bike ท้ายสั้นเอ่อในเรื่องของตัวรถท้ายสั้นๆแต่ว่าจะมีการยืดในเรื่องของชุดบังโคลนออกมานะครับตัวนี้ก็สามารถที่ถอดให้เป็นท้ายสั้นได้อ่า นะครับก็รอเหลาอากาศนะครับ ส่วน YAMAHA วันนี้นะครับที่มีการเปิดตัวหรือเปิดผ้าคลุมต่างๆเนี่ยเขาจะเปิดในด้านนี้นะครับในเรื่องของสีใหม่ และล่าสุดกับการปรับเปลี่ยนรูปโฉมที่เราได้เห็นกันไปแล้วในเรื่องของคลิปก่อนหน้านี้ เอ็ม ที ศูนย์สาม นี่วันนี้อยู่ในงานแล้วและอย่างที่บอกนะครับคุณต้องจองภายในงานเท่านั้นมีเพียงสองร้อยคันกับราคาสุดพิเศษ ผ่านทางเว็บไซต์ YAMAHA Thailand อะไร YAMAHA Motor Thailand dot co dot th นะครับ นี่ครับความที่เป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นที่เราได้เห็นกันไปแล้วก่อนหน้านี้นะ นะครับ ลากขึ้นมาเห็นไหม อันนี้คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับกับดีไซน์ใหม่ นะครับไม่ใช่ New Model อาจจะเป็นแค่ New Minor Change การปรับเปลี่ยนให้มันดูโดดเด่นโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งคันครับ กับสไตล์คลาสสิกย้อนยุคกลับมาสู่ยุคนี้นะครับเป็นการ reborn กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ เอส อาร์ สี่ร้อย กับสีใหม่ล่าสุดสีนี้ นะครับ อ่า นี่นะครับ ไปดูดูโซนของบิ๊กไบค์ดีกว่าบิ๊กไบค์ นี่คือบิ๊กไบค์ที่นะครับได้รับความนิยมตลอดกาลเช่นเดียวกันนะครับกับในเรื่องของ อาร์ ซี ก็คือ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน นั่นเอง นี่ครับ คือว่าเป็นซุปเปอร์ไบค์ตัวพ่อเลยทีเดียวนะครับที่โลดแล่นอยู่ในการแข่งขันระดับ World Superbike ด้วย แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากด้วย อ่านะครับ ไม่น่าเชื่อกับกิจกรรมการแข่งขันของ YAMAHA อาร์ วัน ลงแข่งขันถึง สี่สิบ กว่าคัน ทะลุกิจสนามช้างไปเลยนะครับสำหรับ อาร์ วัน ก็ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ ซิก อาร์ ซิก นี่ตัว อาร์ วัน ตัวนี้ อาร์ ซิก สีดำด้านนะครับ อาร์ วัน สีน้ำเงิน ซึ่ง นะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของลวดลายกราฟิกมากมายนะครับแต่เขาบอกว่าเน้นความแรงอย่างเดียวเลยแต่จะจะบอกให้ อืม ในส่วนของ Big Scooter ของ YAMAHA นะครับโฉบเฉี่ยวเร้าใจก็คือตัวนี้ครับ YAMAHA T-Max ห้าหกศูนย์ นี่ครับ เป็นรถ Big Scooter ตัวพ่อเลยความเร็วความแรง ระดับทะลุหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีเออโทษทีหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเออ ไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบซีซีนี่ครับราคาอยากรู้ราคาใช่ไหม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะในงานนี้เท่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้น่าจะราคาห้าแสนกว่านะ อ่า ในส่วนของ Sport Heritage รุ่นพี่เมื่อกี้ดูหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีตัวเจ็ดร้อยแล้วก็ตัวเก้าร้อยตัวนี้เป็นตัวเก้าร้อย นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เออ มีตัวอันนี้ตัวเจ็ดร้อยนะครับเอาละนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถสไตล์ของ Adventure รถ Touring Adventure นะครับก็จะเป็นตัว Tenere เจ็ดร้อยคันนี้ นะครับอ่าคันนี้ครับคันนี้ <coughs> นี่ นะครับราคาหลังละป้ายราคาตกเลย นะครับก็ตอนนี้ก็มีคนสนใจเยอะครับกับรถสไตล์ Adventure ที่เป็นกึ่งกึ่งแรลลี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้มีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยว่าจะเป็นตัว crash bar ของ Touratech นะครับกระเป๋าข้าง นะฮะก็จะมี <coughs> อุปกรณ์เสริมมาให้แล้วนะครับราคาก็จะอาจจะขยับไปเล็กน้อย นี่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ใช่ครับ อุปกรณ์เสริมอ้าวไม่เห็นไม่เห็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ ใจเย็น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  อ่าเดี๋ยวมาดู นี่ครับพี่บิ๊กพี่บิ๊ก Naked นี่ความมันต้องบอกว่าตัวนี้ขี่แล้วดิบจริงๆครับโดดทุกเกียร์ฮะ แต่ว่า smooth มากกับการขับขี่เข้าโค้งหรือว่าการที่เราจะ control รถนะครับเพราะว่าเราเคยขับขี่กันมาแล้วนะครับต้องบอกว่า มีความจี๊ดจ๊าดสะใจมากนะครับส่วนราคาอยู่ที่ ราคาไม่แรงครับราคาไม่แรงครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์เสริมอุปกรณ์แต่งตัวเรื่องของ service น้ำมันนะครับในเรื่องของการดูแลเครื่องยนต์ก็มีมาให้จะเอาแบบพรีเมียม นะครับเกรด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็มีนี่น้ำมันของรถ เอ ที รถ automatic นะครับชุดห้องเกียร์น้ำมันเกียร์กรองต่างๆนะครับ มีอุปกรณ์ที่ว่าเรื่องของการดูแลรักษานะครับแล้วก็ service ท่อไอเสียของแต่งก็มีนะครับชุด ครอบท้ายสายสปอร์ตนี่นะฮะก็ จัดไปสำหรับ อาร์ วัน ราคาก็ประมาณนี้ นะครับปกติที่ สองหมื่น เหลือ สองพัน ใช่ป่าวะไม่ใช่แล้ว หมวกกันน็อก เหมือนบอกขี่รถเท่รถสวยเสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์ในการแต่งตัวมันก็ต้องเข้ากันด้วยนะครับYAMAHAเองก็มีหมวกกันน็อกที่ออกแบบลวดลายเข้ากับตัวรถเสื้อต่างๆนะครับมันจะเป็นเสื้อวอร์มที่ผ้าดีมากใส่สบายครับ สบายกว่านี้ถ้าให้ผมใส่หรือว่าซื้อให้ผมฟรีนะครับตัวนี้ก็นี่เป็นเสื้อของทีมแข่ง อ่านะครับ ราคาตัวละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงอันนี้คืองานไทยแต่ตัวนี้ที่เห็นตัวนี้งานนี่งานเมืองนอกนะครับก็ สามพันหกร้อย บาท นี่เสื้อทีเชิ้ตนะครับเสื้อเชิ้ตที่เป็นเสื้อกลาวเสื้อทีมอ่ะ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท อ่าถ้าเป็นเสื้อของทีมไทยแลนด์ก็ อยู่ที่ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ อ่านะครับโอ้ดูด้านหลังนี่มีเรื่องของ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ The Doctor Valentino Rossi ก็มีด้วยนะครับ